สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราครูผู้สอนคนพิการนะคะ จากสกรระดับอำเภอนากลางค่ะ ดิฉันนางรุ่งอรุณสาธาค่ะ ดิฉันนางสาวอริยาสิงห์บ้านหาดค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ของนักศึกษาผู้พิการนะคะ คนแรกค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวบุญนิสาบุญดาค่ะ
สวัสดีครับผมนายประมุขทองเทพครับ สวัสดีครับผมสองชัยครับ
สวัสดีค่ะ นริชรา มูลีค่ะ
นี่นะครับผมจะมาอธิบายอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ นี่ครับ อุปกรณ์วาล์วนะครับ ลดแรงดันหรือป้องกันแรงดันป้อนกลับนะครับ วาล์วปิดเปิดนะครับ เพื่อฉุกเฉินนะครับ มีเกจวัดความร้อนนะครับ เพื่อเช็คอุณหภูมิและเกจวัดแรงดันลมนะครับ เพื่อถังตันครับผมอ่าต่อมานะครับ กลไกการทำงานครับผม เรานำถุงพลาสติกขวดเปล่านะครับ ใส่เข้าไปในฝาครับ ปิดให้สนิทครับผม ต่อมาเราจะทำการใช้เตานะครับ เพื่อหลอมน้ำมันครับ หลอมถุงพลาสติกเสร็จนะครับ ก็จะลำเลียงมายังท่อครับผม ต่อมาก็จะมีชั้นนะครับ เป็นชั้นเปิดน้ำมันช่องแรกและช่องสองนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นดีเซล ฝั่งบนจะเป็นเบนซินนะครับ หลังจากที่ผ่านช่องแต่ละช่องมาก็จะมีการกลั่นนะครับ มีชุดดักนะครับ ละอองน้ำมันขึ้นมา ตรงปลายนะครับ ด้านปลายจะเป็นแก๊สนะครับผม
สำหรับโครงงานรายวิชาวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้ ภายใต้การดูแลของผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอนากลาง นางนวพัฒน์จันทาทูล ขอขอบคุณค่ะ